ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
นี่พี่เขียนเพลงมา
ของพี่ขุงขิงเหรอ
ของพี่ดิแต่ว่าเดี๋ยวพี่กำลังจะหาเมโลดี้
ทำไมลายมือสวยอยู่นะ
ก็แย่แล้วอันนี้เขียนแบบว่าหลับตาเขียน
แป๊บนึงนะคะขอขอดูไม่ได้
นี่เขียนมือซ้ายนะคะ
ทำไมเขียนมือซ้ายอ่ะ
เอาคนเรามันต้องฝึกฝนอะไรที่มันไร้สาระสิ
ไม่ลายมือดีกว่าหนูอีก
ได้
ก็แย่แล้ว
ลายมือหนูภาษาไทยนะแย่กว่านี้เยอะเลยพี่แนน
ไหนเราเขียนมือซ้ายเป็นไหม
ไม่ได้
คุณขิงทำไมต้องทำหน้าตาแบบนั้นน่ะ
ทำแบบไหน
คุณขิงทำไมทำหน้าตาแบบนั้นน่ะ
แบบไหน
อย่าทำหน้าตาขี้เหร่ได้ไหม
โอ้โห ใจร้าย
เออนี่ต้องทำหน้าตาแบบพี่นี่หน้าตาดีตลอดเวลาดู
ก็ทำหน้าตาดีตลอดเวลาทำแบบไหน
อยู่นิ่งก็หน้าตาดีตลอดเวลาเลย
พี่แนนเปลี่ยนเหรอปะพี่แนนทำสกปรก
ก็แย่แล้วพี่มีเสื้อแนวนี้เยอะ
ไม่รู้อะ
ไหนไปเอาไปหามาใหม่ไป ไปหามาใหม่ไป ขิงปวดหัวมากอยู่กับเด็กคนเนี้ย เหมือนแบบเหมือนแบบ เหมือนมีคนแบบคอยแบบคอยทะเลาะตลอดเวลาแต่ก็ตลกดีนะ อืม เดี๋ยว นี่คือเดี๋ยวกำลัง เออเออน่ารักหมดอะ
เดี๋ยวกำลังอะไรนะคะ
ถามกำลัง สามนิสัยไม่ดีดูเด็ดูดิจะเข้ามาปรับเพลงเพื่อนี่ด้านไลฟ์ที่เกียรตินึกออกไหมคือพี่เข้ามาเพื่อจะจะเตรียมฝึก ดุเพื่อการปรับการร้องเพลง
อ่ะฮะ
รีบขึ้นไลฟ์ก่อน
จะเปลี่ยนเสื้อเหรอ
หนูขึ้นไลฟ์
เสื้อตัวนี้หล่อแล้ว
โอ้ยหล่อแล้วเห็นปะตกปกตกปกเลยเป็นเสื้อก่อน
เสื้อตัวนี้หล่อแล้ว
พี่แนนเป็นคนบอกให้หนูขึ้นเลย อะไรอะ ตั้งแต่ตอนนั้นละ
ไม่เคยเข้าเลยไม่ได้เข้าใจเลยครับผม ได้เลยครับตามสบายเลยครับ
เราฟังเพลงออนไลน์คิงอ่า ทุกคนอย่าลืมแวะไปดู YouTube นะ พรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ค่อยไปดู ชิลๆเพราะว่ามันยาว แวะมาโปรโมท
ไปดู
เพลิน
พูดถึงวิดีโอไง
ๆไปแล้วนะ
ไปไหนอย่าเพิ่งไป
ไปไหนอะไปอยู่ด้วยกันก่อนสิคะ พี่ได้หนูแกะนี่นะ
แกะเลย
กิน
ทำไมคือคือ คือขี้เกียจคุยเลยแบบว่าหาวิธีออกเนี่ยเหรอ
เขาอยากเขาไม่อยาก
ไม่รู้ก็จะให้คุยคุยอะไรคุยไม่เก่ง
อ๋อคือคือขี้เกียจคุยกับพี่ๆน้องๆก็เลยแบบว่าหาทางออกแบบไปแล้วนะพูด
เราไม่เราดูพี่แน็กไลฟ์
อ๋อทำไมพูดน้ำเสียงแบบไปแล้วนะจริงๆคือแบบขี้เกียจคุยไม่รู้จะบอกยังไงนึกออกใช่ไหม
<laughs> ไปแล้วนะ
อืม
ไอ้หนูคุยอะไรล่ะ
อ่าเรารีบไปลงวิดีโอ
อร่อยอะ
หรือหรือจะหรือจะนั่งดูหนูเติมหน้าเติมเติมตา
ใช่
ดูไหมอ่ะ นั่งหนูดูเปียบ
คือต้องเติมหน้าเติมตาก่อนจะอัปโหลดคลิปเหรอ
ใช่ใช่เพื่อเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ จะทำเนี่ย
เน่เน่คุณขิงเจอโจทย์เดียวกับเรา
อืม
คือตอนอัดเพลง เสียงไม่สดใสก็ต้องปรับกันของคุณขิงปรับไปกี่ครั้งบอกเพื่อนๆไปดิ
อืมขอขอหน่อย
ครั้งหนึ่ง
ไม่ใช่ครั้งนึงเอาจริงเอาจริง
เอาก็ demo หนึ่งแล้วก็จริงหนึ่งแล้วก็ปรับหนึ่ง
ก็แย่แล้ว demo กี่ demo ไปดูเพลงนั้นอ่ะ หลาย demo มากหลาย demo หลาย demo แล้วก็ ปรับ
ไปเที่ยวแน่เลยพี่ขุงไปเที่ยวไหน
ขุงขิง ล่าล่าเอ้ยอ๋อล่าสุดน้องอัดเพลงวันที่เรามาเนี่ยใช่ไหม
ใช่มันจะพี่ขุง
เออ อัดอัดใหม่อันสุดท้าย
พี่แน็กหนีหนูวันนั้นอะ
เป็นไงพออัดอันสุดท้ายปุ๊บชอบสบายมันน่ารักเนาะเสียงก็คือต้องสดใสสดใสปุ๊บก็น่ารักของน้องสามก็เหมือนกัน เพราะว่าน้องสามร้องเพลงดีเกินไป อืมพอเหยียบคูบอลมาต้องลดคุณภาพเพลงหน่อย
อ่าโอเคค่ะ
อืม นี่เรามาดูใครถักเปียเหรอเนี่ย
อาบน้ำนอนนะ
คุณคิงเขาเป็นแต่งหน้าแต่งตัวทาปาก
อาบน้ำ
แล้วก็นอน
อืม
<laughs> ตื่นมาก็สวยเลย
นั่นแต่งไปแปดเพลง
อืม
แต่ว่าผมชอบเนื้อเพลงนี้
อืม
แต่คิดว่าไม่รู้ว่าจะดีไหมอ่าหนูปล่อยขุงขิงไปก่อนก็ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่
อะไร
ได้
ไม่ไม่ต้องทำไปรู้สึกว่าไม่อยากไปเออเดี๋ยวก็เจอกัน อืมอืมอืมอย่าลืมไปเล่นน้ำในบ่อด้วยเติมเปลืองน้ำเติมแล้วก็ทิ้ง
เออ เมื่อกี้หนูจะพูดอะไรสักอย่าง
อืมพูดได้ยังทันอยู่
คือว่าอะไรอะ จำไม่ได้แล้วลืม
อ่าไม่เป็นไรนึกออกแล้วเดี๋ยวบอกกัน
กดขึ้นมาใหม่ได้ค่ะ
บ๊ายบาย
ขอขอเปียผมอีกข้างหนึ่งก่อน
อ่าอ่าอ่า
ขอขอดูก่อนดูพี่ขุงขิงก่อน
อ่านั่งดูกันก่อน
เชิญครับ ปุ่มอะไร อืม
วิธีเปียผมนะคะ แล้วก็แนะนำว่าจับเป็นสามช่อ ช่อละเท่าๆกันนะคะ แล้วก็ทริคก็คือแบ่งให้ชัดเจน แล้วก็คือเอาข้างๆนะคะ แบ่งเป็นสามช่อนะคะ อ่า ช่อละเท่าๆกัน แบ่ง อ่าที่คือแบ่งให้เป็นชัดเจน แล้วก็ เอาเอาข้างซ้ายก่อนนะคะ ทับกลาง ขวาทับซ้าย แล้วก็เอามาทับตรงกลางอีก ใช่ ค่อยๆทำลงมา
ไปพูดเยอะเนี่ยเร็วกว่าเยอะ
อันนั้นมันเป็นแบบ
นี่ขนาดฉันเป็นผู้ชายนะเนี่ย
ไม่ถูกต้องค่ะ
ไม่ใช่ผู้ชายผู้หญิง
อืมอืมอย่าไปบอกความลับเขาสิ
ความลับนี่ความลับที่เราถืออยู่พี่ขุงขิงเขาเป็นผู้หญิงจริงๆแล้วอะ
อืม
เขาชอบผู้หญิง
เคยเห็นผู้ชายที่ไหนถักเปียได้เร็วแบบนี้ปะล่ะ
อ๋อไม่ใช่เขาไม่ชอบผู้หญิงนี่เขาชอบผู้ชายผู้ผิดค่ะ
อืม
อืม
อ่ะมีใครผู้ชายถักเปียได้เร็วแบบผมปะล่ะ
วันไหนจะไลฟ์ร้องเพลง
อืม
นี่น่ารักอ่ะ
ไปโรงเรียนกันนะ
เฮ้
ไปโรงเรียนกันนะ
พี่ขุงขิงอย่าหลอกเขาเขาไม่น่ารัก
น่ารัก
ขุงขิงไปโรงเรียนกันไป
วันนี้เธอตื่นสายนะ
หืมก็เพราะเราถักเปียให้ช้า
ทำไมเธอไม่ถักเองเลยล่ะ
หืมก็แม่ยังไม่สอน
เธอก็มาเรียนกับเราก็ได้เราสอนเราถักเองทุกวันเลย
โอเค
อายุเท่าไหร่คะ
แล้วก็ไม่ผิดกฎระเบียบด้วย อุ๊ย I have นี่ I have เอ่อ
อืม I have
โอ้ English English
อืมอืม
I have
I have a gift
อะไรอ่ะโอ้โห
กิฟถั่วงอก
อ้าว
คุยกับแฟนคุยกับแฟนคุยกับแฟน
โอ้
ไม่นะ
ความลับของเราคือว่าพี่แน็กชอบผู้ชาย
น่ารักไหม
อ่าอ่าอ่า
ค่ะอ้าว อยากได้แฟนเป็นผู้ชาย
น่ารักเนาะ
ใช่ไหมไม่เคยเชื่อหนูหรอก
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เสร็จละ
นี่เราก็ทำงี้ได้เราเราเรียนอินเตอร์เราอาจจะไม่เคยเรียนเราอยากมีบนหัวใช่ไหม
อืม
เราเอาเอาไอ้เม็ดถั่ว ใส่ในในหนังหัวแล้วก็เอาน้ำลงทุกวันอ่ะไม่เกินวันสองวันมันขึ้นมาฮะนี่แล้วขึ้นมาฮะนี่อ้าว
อุ้ยแค่กินอันนี้ก็ได้แล้วกินหน่อยเม็ดส้มอ่ะสมมติเรากินส้มใช่ป่ะแล้วเราเผลอกลืนเมล็ดอ่ะ
พี่หญิงได้กินเค้กส้มยัง
กินแล้ว
อร่อยไหม
อร่อยขอบคุณค่ะ
ขิงคงขิง
ไม่ได้มาจากหนูค่ะ
คงขิง คงขิง
ฮะ
เรายังไม่ได้กิน
เอา
เมื่อวานเพิ่งเอามา
คนละอันนะ
เราจะมากินตอนไหน
เอา
ไม่พี่แบงค์เอามาพี่แบงค์เอามาพี่แล้วเขาส่ง
เอออันนั้นอันนั้นของอีกอันนึงเออ
ใช่พี่แบงค์ส่งเค้กมาให้หนูเลยบอกว่า Happy birthday อ่ะ
Happy birthday ใคร
หนูหนูหนูเกิดเดือนหน้าเลยพี่แบงค์บอกล่วงหน้าไว้ก่อน
อืม
เออ หนูกินบนโอ้ my god หนูลืมเลยหนูเอาเค้กวางบนเตียงอะ
โหกว่าจะวันที่สิบห้า
แล้วปวกขึ้นหมดแล้ว
หนูก็คงอด
แม่อยู่บ้านบอกแม่อยู่ไลฟ์หรือเปล่ามันใช้ไลฟ์ให้แม่ก่อนนะ แม่ หนูเอาเค้กวางบนเตียงตั้งแต่เมื่อเช้านี้หนูลืมอะ
นี่โรงเรียนเราตอนเด็กๆอ่ะมีมี
เค้กโอริโอเมื่อเช้านี้กิน
โรงเรียนเราตอนเด็กๆมีให้ฝึกปลูกถั่วงอกไหม
นี่
โรงเรียนหนูมี
แล้วก็จะใส่พวก
ปลูกยังไง
water bead อะไรด้วย
แต่โรงเรียนอินเตอร์มีไหม
โรงเรียนอินเตอร์เขาใส่อะไรบิดๆนะ
water bead
เออ ของเราใส่ทิชชู่
ดีอ่ะ
ใช่ไหมคุณขิงยุคเราเป็นทิชชู่เนาะ เอาไม่ได้ยินเสียง
ชู ใส่แก้วพลาสติกสีใส
ใช่ ของของของยุคใหม่เป็นอ่าใช้เป็นไอ้นี่ อ่า
The water beads
แล้วก็โรงเรียนแบบไฮโซหน่อยเขาก็จะใช้เป็นแบบ
อ่ะ
ไอ้ตัวซับน้ำสีขาวๆอ่ะ
ก็ใช่ไงใสๆขาวๆวะ
ไม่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 มันมันจะมีอีกชื่อหนึ่งอ่าชื่ออะไร
cotton
ไม่ใช่ไม่ใช่มีอีกมีอีกมีอีก
อะไรอ่ะ
อืม ต้องทำตัวทำตัวแบบแบบว่าเหมือนวัยรุ่นเนาะจริงๆวัยวัยแก่แก่ทำงานกันหมดละ อือ
ลูกในกระป๋อง อยากกิน
ถั่วงอก
ไม่กินผัก
ล่าสุดอะ
สรุปมาว่านี้ร้านนั้นอร่อยไหม หรือไม่
โอ้อร่อยมากได้ไปได้ไปกินข้าวกับน้องสามอร่อยมากๆเลยค่ะ
เฮียไม่ชอบเหรอ
อร่อยดิ
ทำไมพูดอย่างนั้นอ่ะ
อร่อยมากไงก็อร่อยมากๆไง
เหมือนโกหกเลยอ่ะ
ขุงขิงเมื่อวานเนี่ยเขาไปกิน ปิ้งย่างอร่อยมาก
เหมือนหลอกกันเลยอ่ะ อืม
เฮ้ยไอไอไอ มันคืออะไรนะไอ
รู้ป่ะร้านอ่ะบอกหนูใช่ป่ะบอกแม่หนูว่าคนเต็มเลยต้องจองไปถึงมีคนไหม
ก็มีเราสองคนไง อืม
เขาบอกแม่หนูว่าต้องจอง
อืม
แม่ก็เลยจองให้แต่ว่ามันว่างเปล่าอ่ะ
ขุงขิง
ร้านอ่ะ
อ้าวทำไมเสียงหายอ่ะ
อะไร
โอ้โห
ได้ยินหนูไหม
เอาเอาเอาโทรศัพท์ออกจากตู้ก่อนขอร้อง
ขอร้องอย่าหยุดร้อง ว่าไงคะ
อืม
หนูเหมาร้านใช่เพื่อพี่แน็กเลยนะหนู
อ๋อเมื่อวานปิดร้าน
อ่าปิดร้านปิดร้านใช่พี่กิน
ให้พี่กิน ไหนน้องแพรร้องไปกี่ร้อยเพลงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
หนูอินพิง
เดี๋ยววันนี้ น้องแซมมี่ต้อง ฝึกร้องเพลงให้แย่ลงเดี๋ยวพี่จะเป็นคนสอนเอง
ในขอตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ
ลาลา
ไม่เห็นแย่เลย
ไม่เราก็ต้องร้องร้องเป็นแบบ เน่
ลาลา
กวนกวนเจอแต่เด็กกวนกวนทั้งนั้นเลย
อ้าว เนี่ยใครเนี่ย อ๋อ พี่แน็กเอง
ไหนไหนวิดีโออัพยัง
วิดีโอผ่านไปสิบสามนาทีแล้ว
อ่ะใครเอากล้องมาตั้งไว้ตรงนี้เนี่ย อ๋อ คุณถึงเอง
ว่าพี่หุยจะหนีแล้วเหรอจะหนีไม่ได้หนีอยู่นี่แหละ มีความสุขกันครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ